บริษัท Kiss of Beauty จำกัดผู้จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เพื่อความงามและบำรุงผิวเปิดกลยุทธ์ฝ่าวิกฤตสถานการณ์เศรษฐกิจชะลอตัวจากผลกระทบโควิด -19 ดึงจุดแข็งในตลาดโลชั่นน้ำหอมแตกลายสู่หลากหลายแบรนด์เพื่อเสริมเสน่ห์ความงามของสาวๆ แม้อยู่ภายใต้หน้ากากอนามัย พร้อมเน้นกลุ่มผลิตภัณฑ์ Hygiene and Protection คาดว่าจะผลักดันยอดเติบโต 14% ภายในสิ้นปี 2563 ค่ะ
ในช่วง New Normal นี้นะครับเราก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ออกมาตอบโจทย์นะครับการเปลี่ยนแปลงในท่ามกลางสภาวะวิกฤตโควิดนะครับโดยที่เรามีแบรนด์ยูมะนะครับซึ่งเป็นแบรนด์ที่เราโฟกัสเรื่องของผลิตภัณฑ์ทางด้านของการทำความสะอาดและทางด้านของการป้องกันนะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัยนะครับในขณะเดียวกันแล้วก็มีผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเจลล้างมือนะครับหรือสเปรย์แอลกอฮอล์เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ทิชชู่เปียกผสมแอลกอฮอล์เพื่อที่จะตอบโจทย์การใช้ชีวิตในยุค New Normal ในปัจจุบันนี้นะครับ
ในภาวะโควิด -19 ผู้คนจำเป็นต้องใส่หน้ากากอนามัย ซึ่งบดบังความงามของสาวๆ แต่บริษัท Kiss of Beauty จำกัดได้มองเห็นโอกาสในการขยายแบรนด์ต่างๆ สู่ลายผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับกลิ่นหอม ที่จะช่วยเสริมเสน่ห์ตามแต่ละบุคลิกของสาวๆ ซึ่งถือเป็นความเชี่ยวชาญหนึ่งของ Kiss of Beauty